ถ้าหากสามารถพูดเรื่องราวของพระเจ้าได้หนึ่งประโยค แต่พูดประโยคนี้ตลอดทั้งชีวิตพี่มิ้นจะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าพูดว่าอะไรดีคะ
จริงๆก็มีหลายประโยคเหมือนกันที่มิ้นยึดถืออยู่
อืมค่ะ
ในใจนะคะ ก็ พูดสองประโยคได้ไหม
ได้เลย
มีประโยคนึงที่มิ้นจะบอกตัวเองอยู่เสมอเลยนะคะ ก็คือว่า be the reason someone believe in the goodness of God ให้เราเป็นเหตุผลที่ให้คนอื่นอะเชื่อว่าพระเจ้าแสนดีและมีอยู่จริง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มิ้นจะพยายามบอกตัวเอง
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่มิ้นพยายามใช้ในการดำเนินชีวิตตลอดเวลาเลย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อมิ้นอะ
อืม ค่ะ
พูดกับมิ้นประจำคือจงเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มิ้นใช้ในชีวิตทุกวัน เพราะว่า
ค่ะ
เราเจอคนมากหน้าหลายตาเราไม่รู้เลยว่าเราแบบเราไม่รู้เนาะเขาเป็นยังไงแบบไหนบ้าง
อืม ใช่
ทุกคนมีด้านดีและด้านไม่ดีค่ะ แต่ว่าเรา
เชื่อในส่วนดี
อยากเลือกที่จะเชื่อในส่วนดีของเขา เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่ามันมีคนมองเห็นและเขาอยากจะทำสิ่งนั้นออกมามากยิ่งขึ้น
สุดยอดมากขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณมิ้นด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวดีเพื่อทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ